อะไรอยู่ในกล่องนี้เอ่ย เมื่อวานนะคะเราได้กล่องนี้มาค่ะตอนเราเรียนนะคะ เป็นของขวัญ เรามาแกะกันเลยค่ะ แก้วของหนึ่งเก้าสตูดิโอนั่นเองนะคะ นี่ ก็จะมีคำ อ่านว่า หนึ่งเก้าสตูดิโอค่ะ สีส้มคือสีประจำของหนึ่งเก้าค่ะ เพราะว่าตัวหนึ่งเก้านะคะเป็นสีส้มค่ะ นี่แล้วมีรูให้เวลาเสียบหลอดแล้วก็เวลาเราไม่เสียบเราก็ปิดแล้วก็ เรานะคะสามารถเปิดตรงนี้ค่ะ แล้วก็ยกดื่มแบบนี้ แล้วพอเรายกดื่มเสร็จแล้วก็ปิดได้ค่ะ แล้วก็สามารถแกะออกตรงนี้ได้ค่ะ มีที่แกะ นี่นะคะ แล้วเวลาใส่ก็ต้องดันตรงนี้นิดนึงค่ะนี่ เวลาเราดื่มเสร็จนะคะก็ สามารถใส่ตรงนี้ได้เป็นแก้วเยียติค่ะ สีจี๊ดจ๊าดมากเลยนะคะ นี่ ตรงนี้นะคะเป็นเหล็ก ที่แข็งแรงมากๆค่ะ ตรงก้นแก้วค่ะ แล้วฟังเสียงนะคะ เสียงของเหล็กนะคะมีความแข็งแรง ถ้าไม่เชื่อว่าเป็นเหล็ก ฟังเสียง แบบ อะไรแบบนี้แบบเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะได้นะครับ วิว สวยด้วยค่ะ บ๊ายบาย